พี่นินิวน้องแบงค์วันนี้เราอยู่ที่โลตัสพัทยานะครับทุกคน เฮ้ยแล้วเราจะพาไปดูร้านอะไรกันนะครับน้องแบงค์ พี่นินิวน้องแบงค์วันนี้เราอยู่ที่โลตัสพัทยานะครับทุกคน เฮ้ยแล้วเราจะพาไปดูร้านอะไรกันนะครับน้องแบงค์รู้หรือเปล่า
จะไม่บอกทุกคนนะครับ
จริงเหรอครับจะเป็นร้านลับในโลตัสนะครับทุกคน
ใช่และอร่อย
โอ้โห เดี๋ยวตามน้องแบงค์ไปดูนะครับ
รอดูนะครับ
น้องแบงค์เราเจอร้านลับแล้วครับโอ้โห อะไรนะครับน้องแบงค์
หันไปทางซ้ายเลยครับ
โอเคครับ ครับน้องแบงค์เราเจอแล้ว นาดาสตอรี่นะครับ เฮ้ย โอ้โหน้องแบงค์พี่นิว โอ้โห อันนี้คือพี่เอเลี่ยนเหรอครับน้องแบงค์ ไปะ โอ้โหเดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งกันก่อนดีกว่า พี่นิวเขาบอกว่าที่เนี่ยเสิร์ฟพิซซ่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีเสิร์ฟกันว่าเขาเสิร์ฟกันแบบไหนครับทุกคน เดี๋ยวยานเสิร์ฟพิซซ่าจะลงตรงนี้เลยครับน้องแบงค์ นี่โอ้โหดูพี่ๆพนักงานแต่งตัวเท่มากๆเลยครับ พี่แบงค์มานั่งโต๊ะเลยครับผม
พิซซ่าอร่อยจริงไหม
โอ้โหพอเราเข้ามาถึงนะครับเราก็เจอเอเลี่ยนดองนะครับทุกคนเอเลี่ยนดองนะครับมีทั้งหมดโอ้ที่เราเห็นนะครับมีหนึ่งสองสามสี่ตัวโอ้น้องแบงค์กลัวพี่เอเลี่ยนไหมครับ ถ้าเขามีชีวิตอะแล้วน้องแบงค์จะวิ่งไหมครับ <laughs> รออะไรล่ะครับพี่น้อง น้องแบงค์
เมื่อกี้มันขยับเท้า
โอ้โหเมื่อกี้เจ้าเอเลี่ยนนะครับขยับเท้าได้ด้วยโอ้โห เหมือนเขาให้ออกซิเจนพี่เอเลี่ยนเลยครับน้องแบงค์ นี่ครับแล้วมีฟองอากาศมาที่ปากพี่เอเลี่ยนนะครับ โอ้ยพี่นิวเตรียมวิ่งเลยนะ แล้วที่เนี่ยครับที่นิว ที่พ่อบอกว่าการเสิร์ฟพิซซ่าเขาไม่ธรรมดาเราจะมาดูกันว่าการเสิร์ฟพิซซ่าของเขาอ่ะ จะไม่ธรรมดายังไงน้องแบงค์เดี๋ยวเราคอยดูกันนะครับทุกคน
มาดูกันนะครับ
เดี๋ยวเรามาสั่งเมนูอาหารกันก่อนเลยดีกว่า
อย่างแรกผมจะเอาฮาวาเอียนค่ะ
อะไรนะครับอันนี้เป็น หน้าพิซซ่าที่น้องแบงค์ชอบกินเลยใช่ไหมครับคือหน้าฮาวาเอียน น้องแบงค์ครับตอนนี้เอ้าน้องแบงค์ ตอนนี้เมนูพิซซ่า
เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยโอ้โหทำยังไงนะครับทีนี้
แต่ว่าแม่เบียร์มีซัมซุงครับทุกคน
โอ้โหแม่เบียร์มีซัมซุง เอส ยี่สิบสี่ แปลภาษาได้ เราไม่ต้องกลัวเลยนะครับทุกคน ไหนไหนแม่เบียร์โชว์หน่อยแม่เบียร์ทำยังไง ไหนไหนลองโชว์หน่อยอันนี้นะครับ
สปอนต้องเข้าแล้วนะ
โอ้โหอันนี้เป็นเมนูนะครับเราถ่ายรูปปุ๊บแล้วเราก็จะเห็นเมนูเป็นภาษาไทยเลยครับทุกคน
แม่เบียร์ฮาวายเอียน
โอ้โหเยี่ยมยอดจริงๆเลยครับน้องแบงค์เยี่ยมไหมครับ
เยี่ยมมากเลย
อยากไปเล่นเล่นเครื่องบิน
เครื่องบินอะไรครับน้องนิว
เครื่องบินตรงนู้นนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเรากินพิซซ่ากันก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมโอ้โหวาดภาพระบายสีครับน้องนิวอันนี้นะครับเขาจะให้เราเขียนความรู้สึกในการกินร้านพิซซ่าแล้วก็จะแปะไว้หน้าร้านเลยนะครับทุกคนนี่ใครมีความรู้สึกยังไงก็แปะไว้หน้าร้านเลยนะครับเขียนความรู้สึกแบบนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าพี่นิวกับน้องแบงค์จะเขียนความรู้สึกอะไรนะครับแล้วก็พี่ๆเขาจะเอาไปแปะหน้าร้านใช่ไหมน้องนิว ครับ น้องแบงค์มาอยู่ตรงนี้เลยเร็วๆอันนี้นะครับ
มาแล้ว
อันนี้คือ พี่เขาบอกว่าเป็นเลือดของเอเลี่ยนนะน้องแบงค์ ไหนต้องกดเอ้ยไม่ได้ดู <laughs> น้องแบงค์ต้องกดก่อนครับ
เยอะมาก
กดเลือดออกมาก่อนครับทุกคน
เลือดเอเลี่ยน
เอ้ยเอ้ยเลือดเอเลี่ยนนะเนี่ยน้องแบงค์โอ้โห
โอ้
โอ้ยทุกคนดูครับ โอ้โห
เนี่ยที่ลงยากเลย
ฮาวาย บูฮาวาย
มันก็คือ น้ำแดงโซดาของเรานี่เองนะครับทุกคน นี่พี่ก็เข้าใจทำมากๆเลยนะครับทุกคน
เฮ้ยใบ
น้องแบงค์พี่เขาให้กินผักด้วยอร่อย <laughs> ตอนนี้นะครับทุกคน ยาน ยู เอฟ โอ ได้มาเสิร์ฟพิซซ่าเราแล้วครับน้องแบงค์ น้องแบงค์ออกไปลูก อ่าน้องแบงค์ออกไปเลยพี่นิวไป โอ้โหนะครับดูนะครับยานได้มาเสิร์ฟพิซซ่าแล้วครับทุกคน โอ้โห
เอามาเองครับ
เป็นไงน้องแบงค์ การเสิร์ฟแบบไม่ธรรมดา มี ยู เอฟ โอ มาส่งด้วยครับผม นี่อันนี้หน้า
อันนี้อะไรอ่ะ
หน้าฮาวายเอียนไงครับทุกคนที่เราสั่งหน้าหน้าหม่ำไหมครับแบงค์
อาหม่ำมากครับแต่ผัก
อ่า
แบงค์ไม่ครับ
อ้าวไม่ชอบผัก
เป็นไงน้องแบงค์ เป็นไงครับ
อร่อยกว่าที่กินทุกร้านเลยครับ
อือหือ จริงหรือเปล่า
จริงๆครับอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
มาเดี๋ยวมาดูพี่นิวมั่ง เป็นไงบ้างพี่นิว
อร่อยมาก
อร่อยจริงหรือเปล่า โอ้โหน้องแบงค์ชีสยืดเลยครับทุกคน โอ้โห มาครับเดี๋ยวเรามากินกันก่อน
ดีนะไม่เอามาแค่อันเดียวอะสองอันไม่หมดอีก
น้องแบงค์เขียนเสร็จยัง
ยังครับ
เขียนถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่น้องแบงค์เขียนบอกว่าร้านนี้อร่อยมากๆครับผม เดี๋ยวมาดูของพี่นิวนะครับว่าของพี่นิวจะเขียนแบบไหนแต่ตอนนี้พี่นิวยังกินไม่อิ่มเลยครับ ดูของพี่นิวพี่นิวเขียนว่าอะไร โอ้ของพี่นิวเขียนว่าอาหาร
อาหารยู เอฟโอ อร่อยมาก
ยูเอฟ โอ อร่อยมาก ตอนนี้นะครับเราให้พี่พนักงานคิดตังค์ครับดูครับผม โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ อือหือ อืม ได้เลยครับน้องแบงค์นี่ พี่เขาแจกลูกอมด้วยครับน้องแบงค์ ครับ ครับผม เป็นไงน้องแบงค์ ได้ ครับ อันนี้เป็นเครื่องขับยาน ยู เอฟ โอ เหรอครับ โอ้โห เฮ้ยอย่างเจ๋งนะครับเพื่อนๆที่นี่นะครับมีที่ขับยาน ยู เอฟ โอ ด้วยน้องแบงค์นั่งขับยังไงอ่ะ โอ้ โอ้โหมีหมวกด้วยครับ
อันนี้คือ แล้วนี่
นิวครับน้องแบงค์ครับเรากินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงครับอาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมครับพี่นิว
อร่อยค่ะ
นี่ครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งอีกกิจกรรมนะครับเขาบอกว่าให้เราเขียนความรู้สึกแล้วก็แปะอ้าวพี่แบงค์กับน้องนิวแกะแล้วก็แปะเลยครับ
แกะไม่เป็นน่ะ
อ่าแม่เดือช่วย แบงค์แกะหน่อยครับ
แกะ
นิวแปะเลยครับผม อ่ะน้องแบงค์แปะตรงไหนเฮ้ยของน้องแบงค์แปะทางนี้เหรอ เฮ้ย อ้าวอันนี้ใครผ่านมานะครับอันนี้ของน้องแบงค์นะของพี่นิวแปะตรงไหนครับ
จำของตัวเองได้ไหมเนี่ย
เอาจุดเด่นๆเลย
โอ้โหพี่นิวแปะตรงนั้นเลยเหรอ อุ้ย อันนี้ของพี่นิวนะครับของน้องแบงค์
แต่นิวชอบแมวเอเลี่ยน
อะไรแบงค์ของแบงค์อะ
เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเราต้องลาไปก่อนนะครับน้องแบงค์
ลาไปก่อน
เราเจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย